ตาชิตสิงหเสนีเป็น สายลูกเมียน้อยเอาอย่างนั้นเถอะของ คุณพ่อของยายดิฉันเนี่ยพญาบุรีนวราชเนี่ย เป็นพี่ชายของตาชิตคนละแม่คุณอย่าไปดูไอ้ละครน้ำเน่าเมียน้อยเมียหลวงตบกันอะไรงี้นะคะ ไทยเดิมๆจริงๆเนี่ยสายเมียหลวงต้อง ดูแลสายเมียน้อยนะคะต้องให้เขาถ้าพ่อตายต้องไม่ชัวร์ว่าเขามีการศึกษาเขาไปได้คือสายเมียหลวงเนี่ยสิงหเสนีเนี่ยก็ก็ก็จะเป็นนักการทูตอะไรก็ว่าเป็นทหารอ่ะกรมพระยาบดินทร์ใช่ไหมฮะสิงห์สิงหเสนีหรือรับใช้ราชบัลลังก์มาตลอด ส่วนสายเมียน้อยก็เป็นมหาดเล็กเป็นต้นอย่างคุณตาชิต ตระกูลเนี่ยรับใช้ พระราชบัลลังก์เนี่ยมาและแผ่นดินเนี่ยมาตั้งแต่พระเจ้าปราสาททองนะฮะ import มาจากอินเดียเป็นพราหมณ์ชื่อพราหมณ์ศรีวัฒนาเป็นอินเดียค่ะแล้วก็แน่นอนคุณพราหมณ์สมัยนั้นถ้าคุณข้ามมา เอ่อข้ามทะเลปั๊บคุณกลับไม่ได้ค่ะ กลับไปก็จะเอาคาส เพราะว่าเพราะว่าพราหมณ์นี่เขาห้ามข้ามทะเลใหญ่ห้ามข้ามมหาสมุทรค่ะห้ามข้ามน้ำเค็มสมัยนู้นนะคะเขาจะถือมาก แต่ก็คือถ้าคุณมานี่คุณต้องอยู่เลยแล้วแกก็อยู่เลยแล้วจากที่เป็นพราหมณ์หลวงทำพิธีราชพิธีอะไรงี้ก็กลายมาเป็น สุดท้ายก็ทุกวันนี้ก็เป็น กระทรวงต่างประเทศมั่งทหารมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็การที่เราต้องโดนกล่าวหาแบบนี้ว่าโอ้โหเลวทรามต่ำช้าฆ่าในหลวงอะไรต่ออะไรเนี่ยมัน เอ่อเรารู้เลยว่าทุกคนเนี่ย ญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยเขารู้สึกกับอันนี้แรงมากก็คุณยายหนูเนี่ยนะคะ ภรรยาไม้คุณตาชิดเนี่ย มาอยู่กับพวกบ้านบ้านชวดดิฉัน คุณหญิงเนื่อง สิงหเสนี นะคะตั้งแต่ คือเราเกิดมาเราก็เกิดในกรุงศรีนั้นอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองอะใกล้ๆเดินไปห้านาทีห้านาทีจริง แล้วเราก็จะได้รู้จักท่านเหล่านี้มาตลอด คุณยายหนูกับลูกสาวเจ็ดคนนะคะท่านก็ไม่มีที่ไหนจะไป นะคะท่านก็มาอาศัยอยู่กับเราแล้วก็เคียงข้างคุณยายดิฉันหม่อมเสมอสวัสดิวัฒน์ตลอดเราอาจจะไม่ได้คุยพูดเรื่องกรณีสวรรคตอะไรมากมายแต่เราก็เห็นว่าพี่ๆเป็นยังไง เราก็ อย่างพี่คนโตนะคะพี่แมว ขอโทษนะคะจำชื่อจริงไม่ได้พี่แมวเนี่ย ฆ่าตัวตายยิงตัวตายปากอย่างนี้เลยนะคะ ด้วยความเสียใจคือแกอายุสี่สิบแล้ว และก็ยังเป็นโสดซึ่งสมัยนั้นคือขึ้นคานสุดๆแล้วที่งานการหน้าที่งานการแกก็ดีแกทำงานสถานทูต จำไม่ได้สถานทูตอะไรนะคะเอ่อเป็นเลขานุการคือก็มีเอ่อเป็นงานที่ที่มีคุณค่านะคะ แต่ว่าก็ไม่มีใครไม่มีใครเอาเป็นเมียพูดง่ายๆนะคะขายไม่ออก เพราะเป็นเอ่อเขาโตมาด้วยความชอกช้ำด้วยการทนล้อเลียนว่าพ่อแกฆ่าในหลวงวันที่เผาพี่แมวเนี่ย พอเอิญตอนเผาจริงเดินตามหลังยายหนูพอดีตอนนั้นอายุเท่าไหร่ไม่รู้ก็เด็กอะค่ะ แต่ก็เด็กแบบรู้เรื่องแล้วอะแล้วแล้วยายหนูเดินไปที่เตาเผา แล้วยายหนูแทบจะโยนตัวเองเข้าไปในเตาเผา แล้วยายหนูก็กระแทกหน้ากับไอ้อะไรเชิงตะกอนหรืออะไรที่เป็นอิฐอิฐอะข้างๆกับเตาแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นแบบ เราไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนใครที่จะร้องไห้แบบใจสลาย ไม่มีชิ้นดีขนาดนั้นเด็กมันก็รู้อ่ะโหแล้วมันความรู้สึกนี้พุ่งใส่ตัวดิฉันเพราะว่าตามหลังแกพอดีมันจะได้แกนุ่งผ้าสิ้นแกเดินขึ้นเงี้ยปึ้ง ความแบบ ร้องไห้แกแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแกได้คือก็ได้แค่จับหลังอย่างเงี้ยคือเด็กอ่ะ แต่เราช่วยอะไรแกไม่ได้เลยลูกสาวดรจางเห็นมีคนเล่านะคะอยู่ไปเตรียมอุดมกับพี่หมอดนะคะลูกสาวอีกคนนึงบอกว่าไอ้ตระกูลสิงหเสนีนี่ยังจะมีอยู่ได้เหรือแผ่นดินไทยคนต้องโดนกุดหัวเจ็ดชั่วโคตรอะไรประมาณนั้นนะคะคือเราทนอยู่มาแม้แต่ขนาดดิฉันก็เห็น นามสกุลยายเราเห็นชื่อตาชิตสิงหเสนีอยู่บนกระดานดำที่โรงเรียนสาธิตจุฬานะคะ รุ่นเราเราเห็นเราก็จำได้ว่าเรานั่งตัวชาไปหมดทั้งตัวแล้วรู้ว่านี่คือผัวยายหนู หรือหรือข้อเท็จจริงที่ว่ายายหนูจะบอกว่ายายหนูไปเผาศพ ผู้พิพากษาทุกคน นะคะที่พิพากษา สามีแกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเรียกว่ายังไงอ่ะนิทานก่อนนอนของเราเราอยู่มากับสิ่งนี้นะคะประวัติศาสตร์สำหรับเรามันไม่ใช่เทพนิยายมันไม่ใช่ทฤษฎีมันไม่ใช่วิชาการที่จะมานั่งเถียงกันแล้วก็มาเล่นกันเออเป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่นั่นนู่นนี่ไม่ใช่เลยนะคะมันเอ่อมันมันเป็นคนจริงๆความรู้สึกจริงๆนะคะ
ยายมีลูกเจ็ดคน
สวย คนสวยประจำบ้าน
แต่งแต่งงานคนเดียว
แม่ตัว ฮะ
แม่แต่งงานคนเดียว
แต่งงานอยู่คนเดียวค่ะ
ใช่
ใช่
แล้วเขาไปเจอพ่อเพราะว่าพ่อไปรับใช้ท่านชิ้นอยู่ที่สวนเสมา ดีกว่าไม่ได้ทำการรื้อฟื้นคดีนะคะคือ ผลสุดท้ายออกมาอย่างไรเรา เราไม่รู้ แต่ขอให้เราได้ทำ นะ จะ ในรุ่นเราหรือว่าตอนนี้เรามีหลานแล้วนะเป็นลูกของน้องชายสองคน เราจะให้เขาอยู่กับ ประวัติศาสตร์ อันนี้ต่อไปหรือ อย่างน้อยเราก็ มันจะสำเร็จไม่สำเร็จยังไงเนี่ย อย่างน้อย ในอนาคต ถ้าหลานเราได้รับรู้ก็ได้รู้ว่าเอออย่างน้อยป้าเขานะ ได้เคย พยายามต่อสู้ในเรื่องนี้ แรกๆเกิดเรื่องยายไปหาญาติคนไหนเขาก็ไล่ เขาก็ไล่ออกไล่ออกมาจากบ้าน นะ จนจนได้ คุณหญิงเนื่อง ก็เมตตาให้มาอยู่ ที่บ้านสุขุมวิทถ้าไม่มีคุณหญิงเนื่องเราก็ไม่รู้จะจะไปอยู่ตรงไหนกัน แล้วพอมาหม่อมเสมอเนาะก็
อ่า
ก็ ให้ให้คุณยายทำงานกับท่าน เป็นเหมือนเลขาของหม่อมเสมอ
โห มือขวาเลยรักกันมาก
ก็ <laughs> ก็เลยได้มีได้มีเงินมามาเลี้ยงดูลูก
รักกันมาก
คิดคิดว่าเขาคงไม่อยากให้
เออ ใช่
ให้ลูกหรือหลานเนี่ย
อืม
มามาฝังใจหรืออะไรตรงนี้เขารับไว้ไง
ใช่ ใช่
ทุกวันนี้แม่ติดเตียงแต่ว่าเวลามีว่าเออวันนี้นะอ้อมีคุยกับคุณกังวานอ้อมีคุยกับพี่อิงนะ เขา เขาจะร้องไห้นะ
เหรอ
เขาเขาพูดเขาโดนเขาจ่อคอแล้วเขาพูดไม่ได้แล้วแต่เขารับรู้ทุกอย่าง เวลาเวลาไปเล่าให้เขาฟังเขาก็จะแบบ ร้องไห้น้ำตาไหล
และในกรณีของคุณชิตเนี่ยแน่นอนว่ามันมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าถูกกลั่นแกล้ง
ใส่ความ
ใส่ความ
ใส่ความอ่
ความหมาย
ต่าง
าใส่ใส่ความอ่ายายก็รู้สึกนะ
คือใส่ความโอเคกัน
ป้าป้าหมอนป้ามดหรือแม่อะไรก็ต่างๆนะก็รู้สึกกันหมดแหละแต่ว่า เราอยู่ในสถานะที่เราพูดได้หรอ
อืม
เราอะไรได้หรือ
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดจะเผา คุณตาชิด สันติบาลเต็มวัดสำปลื้ม จำได้ว่าเข้าไปเข้าไปกับยายกับพ่อไปเอาโลงออกมาจากไอ้ไอ้ไอ้โกดังเก็บนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะคือมีแต่กระดูกแล้วอ่ะสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อืม
ก็ จะเอามาสวดที่ศาลา ก็สันติบาลตำรวจเต็มวัดไปหมดเลยวันเผาก็ตำรวจเต็มวัดไปหมดเลยจะแจกหนังสืออะไรก็จะเข้ามาดูเข้ามาแทรกแซง ยายก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะว่า
อืม
จะเผาไม่เผาแต่ถ้าไม่เผาก็แล้วจะอยู่ไปเรื่อยๆหรอเก็บไปเรื่อยๆหรอก็ให้มันจบไป
อืม อืม อืม
ๆเรื่องของการรื้อฟื้นคดีอะค่ะคุณอิงมีความคิดเห็นอ่ามันมีจุดเริ่มต้นยังไงคะ
อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะคุณกังวานพุทธวณิชนะฮะดิฉันไม่เคยรู้จัก ท่านมาก่อนเลยแต่ว่าเอ่อ ยังไงอะอยู่ดีๆคนคนนี้ไม่ได้เป็นญาติอะไรไม่ได้เสียอะไรกับเราเลยแต่กลับอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาต้องการหาความเป็นธรรมให้เราคือเราก็อึ้งนะฮะคือ ตอนแรกก็ไปฟังเลคเชอร์ใช่ไหมฮะฟังเลคเชอร์ของคุณกังวานที่บ้านอาจารย์คนหนึ่งที่ฝั่งธนนะ แล้วก็เอ่อนะ แล้วดีมันก็ตรงกับที่เราคิดนะฮะเหมือนที่ตอนที่คุยกับอาจารย์สุปรีดีใช่ไหมฮะ
สุปรีดา
สุปรีดา <laughs> เรียกท่านผิดเลยเลยพูดถึงการเป็นพยานประวัติศาสตร์ทูตทหารเรือ กัปตันเดนนิสที่พาอาจารย์ปรีดีหนีจากสถานทูตอังกฤษ ตอนนู้นเนี่ยนะคะ ก็มาแต่งงานกับพี่สาวคนโตคุณพ่อดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันล้อมรอบด้วยอ่ะท่านตาดิฉันเอ่อหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์วงศ์สนิทท่านก็ยืนกราน ข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นท่านบันทึกไว้ทุกอย่างแต่แน่นอนท่านก็โดนกล่าวหาสารพัดนะคะ เอ่อคุณคุณเป็นพยานประวัติศาสตร์คุณจะต้องผลกระทบมันเยอะเพราะว่าผู้ที่ชนะเขาต้องการจะเขียนประวัติศาสตร์คนเดียว และประวัติศาสตร์ช่วงกรณีสวรรคตช่วงหลังสงครามและช่วงสงครามและหลังสงครามเนี่ย อาจารย์ปรีดีไว้ใจไม่ได้ มันก็เลยจะต้องกุเรื่องขึ้นมาทำให้อันนี้อันนี้พูดได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้มันพิสูจน์ด้วย หลักฐานสารพัดอันนี้ง่ายๆเลยหลักฐานอันนึงง่ายๆคือท่านตาดิฉันเนี่ยหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์เป็นทูต ยู เอ็น ของอาจารย์ปรีดีหลังสงครามนะคะตอนนั้นอยู่ที่ Lake Success ทะเลสาบ Success ยังไม่มีตึก ยู เอ็น กลางนิวยอร์กคุณไปอ่านบันทึกท่านแล้วแล้วฟังดูจดหมายของท่านตาเขียนถึงภรรยานะคะถึงคุณยายพูดถึงว่าเขาตื่นเต้นกันยังไงว่าพูดถึงอาจารย์ปรีดียังไงว่าเขาคุยอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยมันเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเกิดก่อนหน้านั้นกรณีสวรรคตไม่ได้เป็นประเด็นเลย ไม่มีความสงสัยอะไรทั้งสิ้นคุณอ่านในจดหมายท่านในอะไรไม่มีเลยค่ะไม่มีสงสัยเครียดเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องเศร้าอุบัติเหตุเศร้า คือเกิดขึ้นไม่มีใครเข้าไปในห้อง ตาชิดก็บอกจะให้ฉันพูดยังไงก็ไม่มีใครเข้าไปจริงๆจะให้ยังไงจะให้จะให้โกหกหรือจะให้อะไรไม่มี แล้วก็เกิดรัฐประหารในแปดพฤศจิกาใช่ไหมคะใช่ไหมคะแปดพฤศจิกาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับสองสี่เก้าศูนย์
เออ เนี่ย งั้นคุณกังวานก็อยากจะขอไปรู้จักกับได้ไปสัมภาษณ์ลูกคุณตาชิดซึ่งอายุก็มากแล้ว เคยมีคนเนี่ยขอ หลายคนรวมทั้งอาจารย์สมศักดิ์ด้วยขอให้ดิฉันพาไปหาแต่ว่าเราไม่เคยพาเลย เพราะว่า มันมันไม่ มันไม่จริงใจมันอะไรอ่ะจะจะไปดูเขาเหมือนสวนสัตว์เหรอจะไปจะไปยืนจะไปดูเขาเหมือนเขาเป็นม้าลายหรือว่าจีราฟหรืออะไรเหรอคือความรู้สึกเราก็รู้สึกเราสัมผัสได้ค่ะเวลามันไม่ เวลามันไม่ใช่หรือเขามีอเจนดาที่เขาต้องการจะเอาอะไรไปแต่เรารู้สึกว่าคุณกังวานไม่มีอเจนดาอะไรนอกจากต้องการความจริงเพราะว่าแก เอ่อ มันเป็นอะไรที่มันเหมือนคำสาปแช่งคือดิฉันมองกรณีสวรรคตเนี่ยเหมือนคำสาป บนแผ่นดินนี้และถ้าเรายังไม่พูดถึงความจริงเรายังไม่แก้ไขคำสาปอันนี้ เราก็จะ ไม่พ้นนะคะเพราะว่ากรณีสวรรคตเนี่ยถูกเอามาใช้ เป็นในอ้างในการทำให้ไม่ใช่แค่อาจารย์ปรีดีหรือท่านตาดิฉันนะฮะแต่ว่าคนดีจำนวนมากที่เป็นเสรีไทยอะไรเนี่ยกลายเป็นไปไม่เข้ามาทำเอ่อ public life อะไม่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 เข้ามารับอาสาแบกอะไร ไม่เข้ามาทำอะไรให้บ้านเมืองอีก คนมีฐานะน่ะก็ก็ไปทำมาหากินหมดเออบางคนก็เป็นจุดเริ่มต้นของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยใช่ไหมฮะซึ่งแม้แต่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยทั้งที่เขาต่อสู้เพื่อชาติมาในลักษณะของเขาเนี่ยเอ่อก็ยังไม่มีสิทธิ์ขอตั้งพรรคอยู่ที่ฉันถือว่ากรณีสวรรคตเนี่ยเป็น pretext อะ pretext ข้ออ้างที่จะยึดประเทศไทยโดยมหาอำนาจ ซึ่งในสายตาที่ที่ฉันมองและฉันเชื่อว่าอาจารย์อาจารย์สุปรีดาคิดเราเคยคุยกันแล้วเราถูกคอกันมากเลยนะคะโอ้โหท่านคิดเหมือนกันท่านคิดเชื่อว่าท่านก็จะมองถ้าท่านยังอยู่เนี่ยท่านก็คงจะมองแบบเดียวกันว่าทุกวันนี้เราก็ยังไม่หลุด